และในการประชุมของระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอาเซียนที่เกิดขึ้น สี่ วันต่อเนื่องกัน ปรากฏว่าแทนที่จะได้คุยเรื่องโควิด สิบเก้า หาทางออกหาทางฟื้นฟูเศรษฐกิจ กลับกลายเป็นเวทีที่ปะทะกันอย่างร้อนระอุทีเดียวระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน โดยเฉพาะเรื่องทะเลจีนใต้ค่ะ ช่วงนี้ทั้งสหรัฐและจีนมีปัญหาในแง่ของความตึงเครียดระหว่างกันหลายๆเรื่องค่ะ โดยเฉพาะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สหรัฐเพิ่งประกาศคว่ำบาตร ยี่สิบสี่ บริษัทในจีนนะคะ โดยระบุว่าเกี่ยวข้องกับการช่วยให้ให้รัฐบาลจีน สร้างกองกำลังสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพทหารในบริเวณน่านน้ำทะเลจีนใต้ หลังจากนั้นไม่กี่วัน จีนเองก็ทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลเข้าไปยังบริเวณน่านน้ำทะเลจีนใต้ ทดสอบด้วยกระสุนจริงด้วยนะคะ ก็สร้างความเดือดดาลให้กับสหรัฐไม่น้อย และในเวทีการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอาเซียน ซึ่งจัดกันแบบออนไลน์ ไมค์พอมเพโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ระบุว่าถึงเวลาแล้วที่ชาติในอาเซียนจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับจีน เรื่องทะเลจีนใต้ค่ะ
Beijing doesn't respect the fundamental democratic values or those enshrined in the ASEAN Charter: independence, sovereignty, equality, territorial integrity, and national identity. Today, today I say keep going. Don't just speak up, but act. Reconsider business dealings with the very state-owned companies that bully ASEAN coastal states in the South China Sea. Don't let the Chinese Communist Party walk over us and our people. You should have confidence that America will be here in friendship to help you.
เอ่ยถึงจีนแบบชัดๆ แบบไม่ต้องยั้งเลยนะคะ สหรัฐก็พยายามที่จะหาพวกเพิ่มขึ้นในกลุ่มชาติสมาชิกอาเซียนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้ ซึ่งแน่นอนว่าจีนไม่ยอมนะคะ เพราะว่าเรื่องทะเลจีนใต้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับประเทศจีนที่พยายามที่จะอ้างกรรมสิทธิ์บริเวณน่านน้ำทะเลจีนใต้เช่นเดียวกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน รัฐมนตรีหวังยี่ก็ออกมาระบุว่า ในสถานการณ์ที่แรงกดดันทางทหารกำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จากประเทศนอกภูมิภาคก็น่าจะหมายถึงสหรัฐนะคะ เราย่อมมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนเองตามอำนาจอธิปไตย ในช่วงเวลานี้สถานการณ์ในทะเลจีนใต้ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสุ่มเสี่ยงในแง่ของการเพิ่มแสนยานุภาพทางการทหาร โดยเฉพาะจากสหรัฐและจีนที่แข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะคะ และในช่วงเวลาที่ต้องมีการจัดการประชุมอาเซียนในรูปแบบนี้ ประธานเองก็คงจะลำบากใจไม่น้อย ปีนี้ก็คือประเทศเวียดนามที่เป็นประธานในการประชุมนะคะ รัฐมนตรีต่างประเทศของเวียดนามก็ไม่ได้แสดงจุดยืนว่าจะเข้าข้างฝ่ายใด แต่พยายามที่จะบอกว่าจะต้องรักษาเสถียรภาพในระดับภูมิภาคค่ะ
The U S constructive engagement with the region. Its steadfast commitment to ASEAN and support for ASEAN centrality is most welcome. The ASEAN-U S relationship has brought about mutual benefits to both sides. The U S role and contributions to maintaining peace, stability, and security in the region are encouraged.
อาจจะเสมือนการแตะไหล่เบาๆไปยังสหรัฐ แล้วก็บอกว่าภูมิภาคนี้ต้องการเสถียรภาพและสันติภาพนะคะในการเดินหน้าพูดคุยระหว่างกันค่ะ สำหรับกลุ่มประเทศอาเซียนที่อ้างกรรมสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้ก็มีฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน สี่ประเทศในอาเซียนนะคะ ขณะที่ไต้หวันและจีนก็อ้างกรรมสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ และจีนเองก็ถูกมองว่าพยายามที่จะสร้างเกาะเทียมขึ้นมาเพื่ออ้างกรรมสิทธิ์บริเวณน่านน้ำทะเลจีนใต้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของจีนสำหรับการลากเส้นประเก้าเส้นเหนือแผนที่น่านน้ำทะเลจีนใต้นะคะ เมื่อปี สองพันสิบหก ศาลโลกที่กรุงเฮกก็ปฏิเสธคำอ้างของจีน ว่าการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ซึ่งการนำเรื่องไปขึ้นศาลโลกเนี่ยก็มาจากประเทศฟิลิปปินส์นะคะแต่ล่าสุดฟิลิปปินส์ก็ออกมาบอกแล้วว่าจะไม่เดินตามการนำของสหรัฐที่ต้องการให้อาเซียนเป็นปฏิปักษ์กับจีนในเรื่องทะเลจีนใต้ บอกกันชัดๆเลย เพราะบอกว่า ฟิลิปปินส์เองก็ต้องการเม็ดเงินลงทุนจากจีน ถึงแม้จะยังมีข้อขัดแย้งเรื่องหมู่เกาะสกาโบโรด้วยนะคะ ขณะที่หนึ่งในบริษัทที่สหรัฐคว่ำบาตรบริษัทของจีน เกี่ยวข้องกับการขยายท่าอากาศยานฟิลิปปินส์ที่กรุงมะนิลาค่ะ